เรื่องของ ไฟฟ้าระหว่างไทยกับกัมพูชานะครับก็ต้องเรียนย้ำว่ากฟภ.ครับ
ค่ะ
ไม่ได้งดจำหน่ายไฟฟ้าให้กับทางกัมพูชานะ
ค่ะ จ่ายปกติ
โดยนะครับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับได้มีการแจ้งออกมาครับตามภาพที่ปรากฏอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชมดูไปด้วยนะครับ เหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับมีสัญญาจำหน่ายไฟฟ้าให้กับกัมพูชาจำนวน 8 จุดซื้อขายไฟฟ้านั้นครับ สถานะปัจจุบันก็คือว่าเอาเมื่อวันที่ 26 มิถุนายนที่ผ่านมาแล้วครับช่วง 2 ทุ่มมาเด้งนะ คุณ
นีรชาค่ะ
นีรชาครับ
ค่ะ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับยังไม่ได้ดำเนินการงดจำหน่ายไฟฟ้าให้แก่ราชอาณาจักรกัมพูชาแต่ประการใดครับ
ค่ะ
ทั้งนี้จากข้อมูลตรวจสอบว่าการใช้ไฟฟ้าตามจุดซื้อขายทั้ง 8 จุดนั้นนะ ในราชอาณาจักรกัมพูชามิได้มีการใช้พลังงานไฟฟ้าจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคโดยมีหน่วยการใช้ไฟฟ้าเป็นศูนย์ทั้ง 8 จุดซื้อขายไฟฟ้าดังนี้ครับ
เขา อ๋อ เขาไม่ใช้เอง
เอาเป็นว่าอย่างจุดที่1ครับเทศบาลบ้านคลองลึกอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วอำเภอปอยเปตจังหวัดบันเตียเมืองเจยวงจรที่1แล้วก็วงจรที่2 2ครับจุดกาบเชิงช่องจอมจังหวัดสุรินทร์ครับบ้านโอเสม็ดจังหวัดอุดรมีชัย3ก็คือว่าบ้านหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด ไปถึงบ้านหาดทรายยาวจังหวัดเกาะกงครับ4ก็จุดบ้านซับตารีอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีฝั่งโน้นก็อำเภอพนมปรึกจังหวัดพัตตบอง5ก็จุดบ้านสวนส้มอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีฝั่งโน้นก็บ้านโอลัวอำเภอกรอมเรียงจังหวัดพัตตบอง6ก็บ้านเขาดินอำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้วของเรานะครับฝั่งโน้นอำเภอสำเภาพลูนจังหวัดพระตะบองจุดที่7ครับบ้านแหลมอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีฝั่งโน้นก็อำเภอกรอมเรียงจังหวัดพระตะบองแล้วก็จุดที่8ครับบ้านหนองปลืออำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วฝั่งโน้นอำเภอมาลายจังหวัดตันเตียเมืองเจยสำหรับเงื่อนไขการงดจำหน่ายไฟฟ้าแล้วก็ยกเลิกสัญญาซื้อขายไฟฟ้าก็สามารถดำเนินการนะครับได้คือ1แล้วครับคู่สัญญาซื้อขายไฟฟ้าหรือตัวแทนรัฐคือสถานทูตกัมพูชาหรือรัฐกัมพูชาทำหนังสือขอยกเลิกสัญญาซื้อขายไฟฟ้าแล้วก็งดจำหน่ายไฟฟ้า2ครับสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติมีหนังสือแจ้งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคให้ดำเนินการงดจำหน่ายไฟฟ้าแล้วก็ยกเลิกสัญญาซื้อขายไฟฟ้าแล้วก็3ครับไม่ดำเนินการตามสัญญาซื้อขายไฟฟ้าเช่นไม่ชำระค่าไฟฟ้าภายในเวลาที่กำหนดหรือหลักประกันการใช้ไฟฟ้าไม่ครบครันอันนี้เป็นหลักเกณฑ์นะครับนี่คือการกำหนดเอาไว้ในการตรวจสอบการใช้ไฟฟ้าครับ
อืมชัดเจนคุณสุวิทย์
จันทร์ถึงศุกร์บ่าย3ช่อง9โมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย